ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับได้ออกมาระบุนะครับว่าพนักงานสอบสวนสรุปคดีแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ทำผิดกฎหมายในข้อหากบฏส่งอัยการในวันพรุ่งนี้ครับโดยคาดว่าฝ่ายอัยการฝ่ายคดีพิเศษนั้นจะมีคำสั่งทางคดีในวันที่ 8 พฤษภาคมครับ นางสาวสิริมาสุนาวินคณะทำงานอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอรส.แถลงผลการประชุมศอรส.ในวันนี้ว่าขณะนี้มีแกนนำม็อบประชาธิปัตย์และผู้ทำผิดกฎหมายที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีกบฏขัดขวางการเลือกตั้งบุกรุกสถานที่ราชการและคดีอื่นๆจำนวนทั้งสิ้น 316 ราย ซึ่งในจำนวนนี้รวมถึงนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏและแกนนำชุดแรกจำนวน 58 ราย ซึ่งคณะพนักงานสอบสวนได้สรุปคดีดังกล่าวแล้วและจะส่งให้กับอัยการในวันพรุ่งนี้ ในส่วนของแกนนำชุดแรก 58 รายพนักงานสอบสวนมีความเห็นสมควรสั่งฟ้องทุกคนทุกข้อหาตามฐานความผิด โดยคาดว่าอัยการฝ่ายคดีพิเศษจะมีคำสั่งทางคดีในวันที่ 8 พฤษภาคมซึ่งเป็นวันที่แกนนำบางรายครบกำหนดฝากขัง อย่างไรก็ตามหากผู้ต้องหายังไม่เข้ามามอบตัวต่อพนักงานสอบสวนและอัยการจึงได้มีคำสั่งฟ้องไปแล้ว พนักงานสอบสวนจะขออำนาจศาลเพื่อออกหมายจับและนำตัวส่งฟ้องศาลต่อไป
ความคืบหน้าในการดำเนินคดีพิเศษ กรณีแกนนำกปปส.รวมทั้งนายสุเทพเทือกสุบรรณและผู้กระทำผิดกฎหมาย ซึ่งถูกดำเนินคดีฐานร่วมกันเป็นกบฏ ร่วมกันยุยงให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมาย ร่วมกันมั่วสุมให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง และความผิดฐานอื่น ๆ ที่ต่อเนื่องหรือเกี่ยวพันกัน คือความผิดเกี่ยวกับการขัดขวางการเลือกตั้ง และการบุกรุกสถานที่ราชการ ขณะนี้มีแกนนำกปปส.และผู้กระทำผิดกฎหมายที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีดังกล่าว เพิ่มเติมอีก 236 ราย จากการกระทำผิดฐานขัดขวางการเลือกตั้ง จึงมีจำนวนผู้ต้องหาทั้งสิ้น 316 ราย ได้สรุปสำนวนคดีดังกล่าวแล้ว โดยจะส่งไปยังพนักงานอัยการในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ ผู้ต้องหาคนใดที่ยังไม่ได้เข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวน และพนักงานอัยการได้มีคำสั่งควรสั่งฟ้องแล้ว คณะพนักงานสอบสวนก็จะได้ขออำนาจศาลเพื่อออกหมายจับและนำตัวมาฟ้องต่อศาลต่อไป
ส่วนกรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมนำมวลชนไปปิดล้อมสถานที่ราชการหรือหน่วยงานของรัฐขณะนี้มีหน่วยงานราชการเข้าแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกแล้ว 28 หน่วยงาน